ภารกิจสุดระห่ำมาเป็นนักร้องแต่หัวหน้าวงสั่งให้ไปกระทืบคน ผลก็คือ เรื่องเล่าต่อไปนี้เป็นเกร็ดเป็นสีสันของชีวิตบนเส้นทางสายลูกทุ่ง ฟังเพื่อประดับความรู้เพื่อความบันเทิง ฟังเพลิดเพลินผ่อนคลายอารมณ์กันนะครับ อย่าไปจริงจังอะไรกันมากมาย เพราะทุกอย่างล้วนแต่ผ่านมาแล้ว ผู้คนในเหตุการณ์หลายท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว แม้ท่านยังมีชีวิตอยู่ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ก็คงจะยิ้มยิ้มขำขำ ถือเป็นเรื่องในวัยคะนอง เหมือนพวกเราในวัยหนุ่ม บางครั้งอาจทำเรื่องหามๆไปบ้าง สุดท้ายเมื่อผ่านไปก็ถึงคิดได้ ฉะนั้นเรื่องต่อไปนี้จึงไม่ใช่เรื่องเสียหาย หรือทำให้เสียเกียรติ เป็นเพียงเรื่องเล่าเป็นบทเรียนชีวิตเท่านั้นนะครับ เหตุการณ์นี้เปิดเผยโดยครูชลธี ธารทอง ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ประพันธ์เพลงลูกทุ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสองปรากฏอยู่ในหนังสือชลธี ธารทองเทวดาเพลง ภาคสมบูรณ์ เรียบเรียงโดยอาจารย์บุญเลิศช้างใหญ่ หน้า ยี่สิบเอ็ด ถึงหน้า ยี่สิบหก นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่ครูชลธี หรือตอนนั้นก็คือหนุ่มสมนึกทองมา ยังอยู่ในวัยหนุ่มที่ชอบด้านเสียงเพลง ยังไม่ได้เข้าวงการนะครับ กำลังออกตะลอนตามฝัน และยังไม่ได้เจอเจอได้รู้จักกับครูสำเนียงม่วงทองตอนนั้นหนุ่มสมนึกเพิ่งได้เป็นนักร้องเชียร์รำวง คณะดาวทองมาได้ราวๆหนึ่งปี ตระเวนร้องเชียร์รำวงไปเรื่อยๆ พอย่างเข้าปีที่สองก็มีเหตุการณ์ให้เขาเปลี่ยนจากเป็นกองเชียร์รำวง มาเป็นนักร้องลูกทุ่งประจำวงดนตรี ฟังดูเกรดดีกว่ากันเยอะเลยนะครับ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในคืนวันหนึ่ง บนเวทีรำวงคณะดาวทอง ได้มีนักร้องอาชีพที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศมาร้องโชว์บนเวทีด้วย เช่น ชัยชนะ บุญโชติ มิตรเมืองแมน และพจน์ พนาวันเป็นต้น โดยทั้งหมดนี้เป็นนักร้องจากวงดนตรีเทียนชัย สมยาประเสริฐ ช่วงนั้นชัยชนะ บุญโชติกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังเต็มที่จากเพลงบางกอกน้อย และเพลงดอกดินถวิลฟ้า ซึ่งเพลงดอกดินถวิลฟ้านี้เองเป็นเพลงที่หนุ่มสมนึกทองมาชื่นชอบเป็นพิเศษ เรียกว่าใช้เป็นเพลงหากิน และร้องได้ถนัดจัดเจนกว่าเพลงอื่นๆตอนที่ทางวงจะโชว์เพลงนี้ในคืนนั้น เพื่อความครึกครื้น หนุ่มสมนึกจึงตกลงกับชัยชนะเจ้าของเพลง ดอกดินถวิลฟ้า ว่าจะแบ่งท่อนกันร้องเพื่อความแปลกใหม่ และสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ ชัยชนะเขาร้องไปท่อนหนึ่ง ผมก็ร้องต่อท่อนหนึ่ง เป็นการร้องประกบระหว่างนักร้องอาชีพชื่อดังกับผม ซึ่งเป็นเพียงนักร้องกองเชียร์รำวง ซึ่งยังไม่มีใครรู้จัก ครูชลธีเล่าย้อนอดีต การร้องครั้งนี้ทำให้นักร้องดังอย่างชัยชนะ บุญโชติได้เห็นฝีไม้ลายมือของหนุ่มสมนึก แล้วก็รู้สึกถูกชะตาชื่นชอบน้ำเสียงและลีลาการเชียร์รำวงของเขา จึงเอ่ยถามหนุ่มสมนึกว่า เฮ้ยไอ้หนู เสียงเอ็งดีเว้ย ทำไมไม่ไปเป็นนักร้องวะ คำตอบซื่อๆจากหนุ่มเมืองชลก็คือ ผมไม่รู้จะไปยังไง ชัยชนะจึงบอกให้เขาเดินทางเข้ากรุงเทพไปสมัครเป็นนักร้องวงเทียนชัยที่มีสำนักงานวงดนตรีตั้งอยู่แถววัดดงมูลเหล็กหลังจากนั้นหนุ่มสมนึกก็ร้องเพลงกับรำวงคณะดาวทองต่อไปอยู่พักใหญ่แล้วค่อยลาออกจากนั้นก็บ่ายหน้าเข้ากรุงเทพตรงไปสู่ย่านวัดดงมูลเหล็กเพื่อสมัครเป็นนักร้องทันทีเมื่อถึงที่หมายชัยชนะก็พาเขาไปพบกับเทียนชัยสมยาประเสริฐหัวหน้าวงเมื่อรู้ความประสงค์ว่าอยากมาเป็นนักร้องและชัยชนะก็ช่วยรับรองว่าหนุ่มสมนึกเคยเป็นกองเชียร์รำวงชื่อดังของเมืองชลและเคยร้องประกบกับเขามาแล้วเสียงดีแถมยังแต่งเพลงได้ด้วยเทียนชัยจึงรับเข้าเป็นสมาชิกวงที่นี่เองหนุ่มสมนึกได้รับการตั้งชื่อนักร้องเป็นครั้งแรกว่าโพไพรงามเป็นชื่อนักร้องชื่อแรกในชีวิตของเขาแต่ว่าเจ้าตัวจำไม่ได้ชัดเจนว่าคนตั้งชื่อนี้ให้คือเทียนชัยหรือชัยชนะความประหลาดใจและคนอุ่นใจประการหนึ่งที่นักร้องหนุ่มใหม่ๆหมาดๆโพไพรงามได้สัมผัสจากวงดนตรีนี้ก็คือเขาได้เจอกับนักร้องใหม่อีกคนที่มีชื่อว่าพนาวัลย์ลูกเมืองชลซึ่งมาอยู่วงนี้ก่อนเขาที่สร้างความแปลกใจก็เพราะพนาวัลย์ลูกเมืองชลนั้นเคยเป็นกองเชียร์รำวงจากคณะดาวน้อยซึ่งเป็นคณะคู่แข่งของคณะดาวทองที่หนุ่มสมนึกเคยสังกัดอยู่ที่อบอุ่นใจก็เพราะว่าเป็นคนเมืองชลบ้านเดียวกันพนาวัลย์ลูกเมืองชลก็คือพนมนพพรในเวลาต่อมานั่นเองเมื่อหนุ่มเมืองชลสองคนที่เคยร้องเชียร์รำวงแข่งกันมาก่อนได้มาเจอกันที่วงดนตรีเทียนชัยก็ทักทายกันอย่างดีอกดีใจเฮ้ยมายังไงดีๆเว้ยมาอยู่ด้วยกันสนุกดีเว้ยดีใจได้มีเพื่อนมาจากชลบุรีคนบ้านเดียวกันหนุ่มสมนึกอายุมากกว่าพนาวันหรือพนมนพพรราวๆ แปดถึงเก้า ปีแต่ว่าพนาวันนั้นเข้าวงการเพลงก่อนเขาแม้ว่าทั้งสองจะมีวัยต่างกันแต่ก็กลายเป็นเพื่อนเกลอคู่หูที่รู้ใจกันสองคนนี้เป็นที่ไว้วางใจของเทียนชัยซึ่งเป็นลูกพี่และหัวหน้าวงขอปูข้อมูลพื้นฐานนิดหน่อยนะครับดังที่หัวดี ชาแนลเราได้นำเสนอประวัติของเทียนชัยสมยาประเสริฐไปแล้วในคลิปที่มีชื่อว่าอัมพฤกษ์ทำพิษปิดม่านชีวิตอดีตดาวดังคู่แข่งคนสำคัญของสุรพลสมบัติเจริญเทียนชัยได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีนิสัยนักเลงชอบไปในทางบู๊และชอบเรื่องหมัดๆมวยๆเคยเป็นนักมวยฝีมือยอดเยี่ยมชนิดที่เคยได้รับคำชมจากแจ็คเดมเซ่อดีตแชมเปี้ยนโลกรุ่นยักษ์มาแล้วและก็ให้บังเอิญว่าทั้งหนุ่มโพไพรงามและพนาวัลย์ลูกเมืองชลก็เคยเป็นนักมวยและเคยต่อยมวยมาแล้วเช่นกันนี่อาจเป็นเคมีที่ตรงกันมีความชอบเหมือนกันทำให้หัวหน้าวงรักใคร่ใจคอและไว้วางใจนักร้องสองหนุ่มจากเมืองชลเป็นพิเศษอย่างไรก็ดีมีภารกิจหนึ่งเป็นงานสำคัญที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานวงดนตรีหรือหน้าที่ร้องเพลงเท่าไหร่นักแต่ใครเคยเป็นลูกน้องเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาบางครั้งแม้อาจจะไม่เต็มใจทำแต่ก็ไม่หาญกล้าที่จะปฏิเสธคำสั่งหัวหน้าเรื่องของเรื่องก็คือเทียนชัยมีคำสั่งให้นักร้องเมืองชลทั้งสองคนที่ถนัดเชิงหมัดมวยไปดักทำร้ายหรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือไปดักกระทืบนักร้องอีกคนเพื่อเป็นการสั่งสอนต้นเหตุมาจากนักร้องคนนี้เคยอยู่กับวงดนตรีเทียนชัยแล้วก็ออกไปสร้างความไม่พอใจให้กับหัวหน้าวงนักร้องคนนี้มีชื่อว่าพจน์ พนาวันเจ้าของเพลงดังรักคนยิ้มแป้นเอาไงดีครับภารกิจสุดระห่ำนี้สร้างความไม่สบายใจ ให้สองหนุ่มเป็นอย่างยิ่งครูชลธีเล่าถึงจุดนี้ว่าพี่เทียนชัยเขาให้ผมและพนมนพพรไปไล่กระทืบพี่พจน์ พนาวันที่มีคิวจะไปร้องเพลงที่สถานีวิทยุปชสเจ็ดแถวใต้สะพานพุทธอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ผมกับพนมก็ไปผมก็ถามพนมว่าเฮ้ยไอโอโอคือชื่อเล่นของพนมนพพรหรือตอนนั้นก็คือพนาวัลย์ ลูกเมืองชลนะครับเฮ้ยไอโอพี่พจน์แกก็ดีดีแล้วก็น่าสงสารแกจะมาสู้อะไรกับพวกเราเอางี้ก็แล้วกันครูชลธีออกความเห็นเพื่อหาทางออกเองไปต่อยฝากำแพงให้มือมันฟกช้ำดำเขียวสักหน่อยแล้วก็ไปหาพี่เทียนชัยรายงานแกว่าต่อยแล้วเรียบร้อยทำตามหัวหน้าสั่งแล้วหนุ่มโอได้ฟังก็โอเคตามแผนนี้หลังจากนั้นทั้งสองก็ไปพบหัวหน้าวงแล้วก็แจ้งไปว่าไปต่อยพจน์ พนาวันเรียบร้อยแล้วเทียนชัยได้ฟังก็ว่าเออสมน้ำหน้ามันแล้วมันว่าไงเขาไม่กล้าสู้พวกผมครับหนุ่มโพไพรงามตอบเออลูกน้องเทียนชัยมันต้องได้อย่างนี้เป็นคำยกยอจากหัวหน้าวงที่นักร้องจากเมืองชลทั้งสองหาได้ภูมิใจไม่ภารกิจระห่ำจึงคลี่คลายลงตัวในลักษณะนี้โดยไม่มีใครเจ็บตัวเว้นแต่หนุ่มโอที่ต้องทนเจ็บมือไปหลายวันจากการชกกำแพงเหตุการณ์ช่วงนี้มีเกร็ดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่ครูชลธีเล่าไว้เห็นว่าสอดคล้องกันและน่าสนใจเราเลยขอนำมาพ่วงเล่าด้วยนะครับสืบเนื่องจากการชอบเรื่องหมัดหมัดมวยๆของหัวหน้าเทียนชัยเวลาว่างจากการแสดงดนตรีจึงพาลูกน้องออกกำลังกายด้วยการซ้อมมวยแต่แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เทียนชัยเลิกซ้อมมวยไปดื้อๆครูชลธีเล่าว่าพี่เทียนชัยเคยซ้อมมวยกับผมผมกับไอโอเราเป็นนักมวยทั้งคู่ตั้งแต่เป็นนักเรียนปรากฏว่าขณะซ้อมไอโอเตะก้านคอพี่เทียนชัยเลยจนพี่เทียนชัยบอกเลิกซ้อมตัวแกเตี้ยๆไม่สูงก็เลยถูกซัดก้านคอต่อมาพี่เทียนชัยก็เลยไม่ซ้อมกับพวกเราอีกเลยแกยังบอกไอ้หอกสองตัวนี่มือตีนหนักเหลือเกิน Huadee Channel ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกการติดตามโปรดช่วยกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานสรรหาเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ